ลูกเขยเผยภาพทักษิณรับวัคซีนเข็ม 3 เพิ่มภูมิคุ้มกัน ล่าสุดนะคะได้มีการเผยแพร่ภาพของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรขณะกำลังรับวัคซีนเข็ม 3 นะคะเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันค่ะ นายณัฐพงษ์คุณากรวงศ์สามีของพินทองทาชินวัตรหรือว่าเอมบุตรสาวคนโตของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหรือว่าที่รู้จักกันในชื่อของพี่โทนี่นะคะได้โพสต์ภาพใน Instagram เป็นภาพขณะที่เข้ารับวัคซีน booster เป็นวัคซีนชนิด mRNA ที่เมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE พร้อมระบุข้อความด้วยนะคะว่าพี่โทนี่ with an mRNA boost ทั้งนี้ค่ะเมื่อเดือนมิถุนายน 2564 UAE ได้เพิ่มวัคซีนของไฟเซอร์เป็นทางเลือกให้กับผู้ที่ต้องการเข้ารับวัคซีนเข็มที่ 3 หลังจากที่ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มไป 2 เข็มแล้วโดยก่อนหน้านี้ได้อนุมัติให้ใช้วัคซีนซิโนฟาร์มเป็นเข็มที่ 3 สำหรับวัคซีนที่ UAE อนุมัติให้ใช้ในกรณีฉุกเฉินประกอบด้วยซิโนฟาร์ม ไฟเซอร์ สปุตนิกวี แอสตราเซเนกา และโมเดอร์นาค่ะ ภายหลังภาพดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นถ้าท่านอยู่คนไทยคงได้ฉีดวัคซีนทั่วถึงลงทะเบียนหมอพร้อมก่อนด้วยนะครับคิดถึงท่านที่สุดค่ะขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นั่นดีจังดูเหมือนพลเมืองของเขาเลยค่ะตัดภาพมาที่บ้านเราประชาชนแท้ๆแต่ได้รับการปฏิบัติจากรัฐบาลราวกับผู้อพยพพลัดถิ่นพี่โทนี่ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วกลับมาช่วยพวกน้องๆที่ไทยด้วยนะคะคิดถึงมากๆค่ะนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากชาวเน็ตนะคะและสำหรับประเทศไทยเรานะคะสรุปจำนวนการได้รับวัคซีนสะสมตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์จนถึง 9 สิงหาคม 2564 รวม 21,171,110 โดสใน 77 จังหวัดภาพรวมยอดฉีดวัคซีนวันที่ 9 สิงหาคม 2564 ยอดฉีดทั่วประเทศ 501,330 โดสเข็มที่ 1 350,389 รายเข็มที่ 2 104,484 รายเข็มที่ 3 46,457 รายจำนวนผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 สะสม 16,336,743 รายจำนวนผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 สะสม 4,566,345 รายจำนวนผู้ที่ได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์ และจำนวนผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มที่ 3 สะสมนะคะ 268,022 รายค่ะ แน่นอนนะคะว่าหลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะคะหลายคนเนี่ยแสดงความคิดถึงไปถึงอดีตนายกรัฐมนตรีและหลายคนเนี่ยก็อยากที่จะให้กลับมายังประเทศไทยค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ